สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับ ป่านะครับ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกนึกป่าหลังบ้านกูนี่แหละ <laughs> โอเคนะก็วันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษนะครับ ก็ จะมากิน นี่ ถ้วยร้อนอืมเขาเรียกว่าอะไรนะ บะหมี่ถ้วยร้อนใช่ไหม อืม นี่ไง ถ้วยร้อนชาบูน้ำดำอืม นี่ใครนี่ นายเป็นใคร โอเคมาก็ขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำการ ทำการแงะมันก่อน แงะมัน โอ้ย โอเคหลังจากที่เราแงะมาเสร็จเรียบร้อยในนี้มีอะไรไม่มีอะไรเอ้ยเป็นกระดาษกระดาษแข็ง โอเคอุ้ยอันนี้เป็นหกเหลี่ยมชิคกี้ หกหรือแปดว่าแปดเหลี่ยมครับแปดเหลี่ยม ว้าย ออกยังไงวะอ๋อนี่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  อ๋อ มี อันนี้มีช้อนส้อมนะครับอืมอันนี้คือมันจะไม่เหมือนพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปนะอันนี้คือแบบเป็นช้อนส้อมมาเลยแต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นเขาเรียกว่าถ้วยครับอ่ะ พวกช้อนส้อมมันจะแบบพับได้นะอันนี้ไม่พับครับ อืมไม่พับครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของน้ำซอสนะครับส่วนของน้ำซอสตรงนี้โอเคก็ อันนี้ก็คือบะหมี่ของเรานะครับความแม่งเลย <laughs> ง่ายดี อืมอันนี้เป็นถ้วยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นถ้วยของเรานะ อันนี้พื้นรู้สึกจะเอียงๆนิดนึงเรา เราเราเราขยับมาตรงนี้นิดนึงโอเคมาไม่เป็นไรหรอก ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็คือ อันนี้เขาบอกว่า ถ้วยร้อนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร heating bag ห้ามรับประทานขั้นแรกเราต้องอยากทำทำยังไงนะเฮ้ยมีอะไรอะสลายด้วยเหรอ โอเคขั้นแรกแกะมาแม่งเลย <laughs> นะนี่ ปึ๊บ อ่าเขาบอกว่าแยกถ้วยปุ๊บฉีกถุงฟอยล์ อ่าเอาสารนำความร้อนใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็แกะบะหมี่ อืมแกะถุงบะหมี่ใส่เครื่องปรุงและผัก อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยผมเตรียมน้ำนี่มาด้วยนี่น้ำขวดลิตร อืม เดี๋ยวขั้นแรกเขาต้องอะไรนะ ให้แกะฟอยล์ต้องไหม แกะฟอยล์ โอเคก็แกะฟอยล์อย่างนี้ อืม โอ้ มันเป็นถุงแบบนี้เลยอ่ะ เฮ้ยถุงนุ่มๆคล้ายๆเหมือนพวกมีแป้งอยู่ข้างในอ่ะ นี่ มันนุ่มๆแบบเหมือนถุงแป้งอะ เออ มันแค่เหมือนพวกผงแป้งอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ โอเค เราใส่ไปก่อนปุ๊บ แบบนี้ถูกต้องไหม โอเค ต่อไปเราก็ต้องอ่าปรุงเจ้านี่ก่อนปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำของเราเนี่ยมาเทใส่ในนี้ แล้วก็เอานี้มาวางไว้ข้างบนปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็กิน อืม แม่ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ต้องใส่ในส่วนของ อ่าน้ำดำนะครับ อันนี้ต้องแกะออกมาก่อน โอ้ อืม แหมเหมาะกับการแคมปิ้งอยู่ในป่าจังเลยนะ อืม อยู่ป่าในเกมแล้วต้องมาอยู่ป่าในชีวิตจริงบ้างนะครับ มันมันไม่วุ่นวายดีอะเออนะ อืม เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้มันมีอะไรด้วยอ่ะ เหมือนมันเห็นหูหนูเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ว่าหน่อยสิ เห็ดหูหนูดำ โอเค ผมเอาเห็ดหูหนูดำนะ เดี๋ยวผมขอแกะน้ำอันนี้ไว้ก่อนเลยนะ แบบ เปิดฝา โอเค เพราะมันเป็นอันใหม่ไง ก็เลยต้องใช้สองมือนะครับ แล้วก็เอาไอ้เจ้านี่ ที่เป็นถุงดำๆ แกะเข้าไป เออ ปึ๊บ แล้วก็ทำการ โรยเข้าไป อืม ทำแบบนี้สินะ อืม อืม สมมติว่าถ้าหากว่า ไอ เราไม่ใส่น้ำร้อนอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไรเราเราไม่ใส่น้ำไอชั้นเนี้ย ชั้นที่เป็นบะหมี่อ่ะ แล้วเราก็ไปต้มเลยอืมน่าจะกรอบน่าดูนะ คือไอถุงพวกนี้อันตรายมากเลยนะครับ จริงๆนะ คือถ้าบ้านใครเป็นไม้อ่ะ แล้วเอานี่วางไว้แบบ อ่า สมมติว่าถ้าเป็นมุมมุมบ้านอย่างเงี้ย แล้วเอาเทน้ำราดอ่ะ บ้านไฟไหม้ได้นะ เออ อันนี้พูดจริงๆนะเนี่ย บ้านไฟไหม้ได้นะ โอเค ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับถุงตัวนี้ อ่า จริงๆ ผมคิดว่าเทคโนโลยีนี้มันมาใน เอ็ม อาร์ อี ก่อนนะ อันนี้ อันนี้คือผมคิดเอาเองนะ แล้วก็จาก อ่า ไทม์ไลน์นะ ก็คือว่าเทคโนโลยีที่แบบ อ่า เติมน้ำเพื่อทำให้ อ่า เขาเรียกว่าการอุ่นอาหารน่ะ น่าจะมาจากพวก เอ็ม อาร์ อี ก่อนนะ แล้วค่อยมาเป็นเทคโนโลยีในตัวนี้นะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อ่า บอกกล่าวกันได้ ปึ๊บ โอเค มา ปึ๊บ ต้องใส่น้ำตัวนี้ ถูกต้องไหม โอ้ย บิดแน่นไป อืม ใช้ขาหนีบ ใช้ <laughs> ขาหนีบแล้วก็บิด อืม อุ้ย น้ำยังเต็มๆอยู่เลย โอ้ย โอ้ย โอเค ต่อไปก็ เฮ้ย เขาบอกว่าให้ใส่ประมาณไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออ่านอีกทีสิ ขอบถ้วยด้านล่าง อ๋อแสดงว่าต้องยัดเข้าไปนี่นี่ขอบถ้วยด้านล่างตรงนี้โอเคเราจะเติมมาเลยสักนิดนึงนะ ดูซิเป็นยังไง ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะทำความร้อน ทำความร้อนสิ เอาไม่ร้อนเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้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  เราเติมนี่ไปก่อนปึ๊บ อืม ปึ๊บแล้วก็ เอาวางไว้ตรงนี้อุ้ย ค่อนข้างเป็นไอร้อนเลยอะนะ เป็นไอร้อนเป็นไอร้อน อืม น่าจะอร่อยน่าดู นะ ก็สำหรับส่วนของ บะหมี่ถ้วยร้อนของเรานะครับ อันนี้พื้นมันเอียงๆหน่อยอ่ะช่างมัน ช่างมันขยะเก็บไป แล้วก็ปิดฝาถูกต้องไหม ปึ๊บ อืม ปิดฝา แต่ด้านล่างร้อนมากครับด้านล่างร้อน ด้านล่างร้อนจีเลยโอ้ย อ่าเขาบอกว่าให้อ่า รอกี่นาทีเอ่ยไหนดูสิ อืม ทำไม่เป็นครับห้าถึงสิบนาทีครับผมอืม นะโอเคครับก็ ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวให้ฟังนะ อืมไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า นะก็ได้ยินเสียงเดือดเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคก็ปล่อยไว้นะครับห้าถึงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านประมาณสิบนาทีแล้วนะครับผมก็ โอเค หลังจากที่ รอกันมาเนิ่นนาน เราคงจะได้กินมันสักทีนะ ดูดูควันดูควัน โอ้ไม่รู้เห็นควันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม โอ้ควัน โอ้เห็นไหมขาวๆโอ้ เหมือนรถไฟเลยอืมขั้นแรกเราทำการ แกะนะครับแกะส่วนของช้อนส้อมนะครับอืม ดูสิว่าจะเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยร้อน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 อืม โอ้เป็นไอ้น้ำเลยอะ จีสัส อืม เฮ้ย เฮ้ยเชดมันนิ่มด้วย <laughs> เฮ้ยมันนิ่มอ่ะ อ่าหลังจากผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีแล้วสุกพร้อมทานได้เลยโอเคแสดงว่าเราก็สามารถที่จะกินผ่านถ้วยนี้ได้เลยนะครับผมโอเค มาชาบูน้ำดำของเรา อันนี้เห็ดหูหนูดำรู้สึกว่าจะมีอยู่สองชิ้นมั้ง ถ้าผมดูไม่ผิดนะ อืม น่าจะมีชิ้นเดียวอะนะอุ้ยโอ้ยพื้นพื้นมันเอียงอ่ะ โอ้ ท่านผู้ชมฟังเสียงท่านผู้ชมฟังเสียง ได้ยินไหม อือหือ โทรศัพท์จะไม่เอา นะ <laughs> ครับโอเค ก็ มา ดูกันว่า อร่อยขนาดไหนกันเชียววะฮะ อืมมาตรงนี้เลยโอเค โอ้โหดู ผมขอชิมน้ำมันดิ โอ้อร่อย อือหือ เฮ้ยมีสองชิ้นจริงๆด้วยเห็ดไอเห็ดหูหนูอ่ะหนึ่ง อันนี้สอง อือหือ คือถ้าเราไปอยู่ในป่าจริงๆอ่ะ อร่อย <laughs> อร่อย อันนี้มันคือป่าหลังบ้าน อืม เห็ดหูหนูนี่คือเดี๋ยวผมขอต้มไว้อีกสักพักแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์ อืม ดูดูดูเส้นดูเส้น อืมมันเด้งเลยนะ อือหือ อือหือ อันนี้เห็ดหูหนูดำนะครับเห็ดหูหนูดำ อืม อร่อย อืม อื้อหือ เฮ้ยอะไรมันจะอร่อยจริงอร่อยจังขนาดนี้วะ อันนี้ผมซื้อมาถ้วยละ สามสิบห้าบาท นะครับ ถามว่าความคุ้มกับ ความอร่อยเป็นยังไงบ้าง ผมว่ามันคุ้มนะ จริงๆมันอาจจะแพงไปสำหรับบางคนก็คือว่า เราเอาตังค์สามสิบห้าบาทไปซื้อพวก กะเพราหมูกรอบ เออ พวกไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย ตามร้านอาหารตามสั่งก็ ถือว่าใช้ได้ สมมติถ้าเราไปปิกนิกไปป่าไปดอยไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยสุดยอดละ มันน่าจะแพงในส่วนของไอ้ถุงทำความร้อนด้วยมั้งนะ นอกนั้นก็คือ เส้นอะไรก็มันจริงๆมันคือเหมือนเส้นธรรมดาเลย เหมือนเส้นพวกแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปเลย แต่ว่า อ่าด้วยความที่มัน เขาเรียกว่าการการทำอะไรแบบเนี้ย เออนะ มันก็ได้ feel ไปอีกแบบนะ อืม ตอนนี้น้ำเริ่มไม่เดือดละนะครับ น่าจะหมดละ อืม หมดเรี่ยวหมดแรง ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ที่ผมสงสัยอยู่หนึ่งอย่างอ่ะ มันมีอยู่อย่างเดียวเว้ย ไอ้ข้างในอ่ะ ที่เป็นถุงร้อนอ่ะ มันเป็นยังไงเว้ย เราจะทำการแกะมันออก โหนี่ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ แกะยังไงดีวะเนี่ย อืม ใช้ช้อนใช้ส้อม แกะ ปึ๊บ อืม โอ้ยังเป็นไอร้อนขึ้นมาอยู่เลย อืม อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว อ่า ร้อนนานไม่นานนะมันอยู่ที่การใส่น้ำเว้ย อืม น่า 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 น่าจะเป็นอย่างนี้ อุ้ย อันนี้แข็ง อันนี้แข็งมากๆ อืม ควันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ สมมติถ้าเราใส่น้ำเติมไปอ่ะ จะเป็นยังไงวะ เออ น่าสงสัยนะ น่าสงสัย อืม บีบ แล้วก็บิด อืม โอเค เราใส่น้ำเพิ่มไปอ่ะ อืม เหมือนไม่ค่อยเดือดแล้วอ่ะ ใช่ไหม ถ้าเราใส่เยอะๆอ่ะ อืมก็ยังถือว่าเดือดอยู่ <laughs> ยังถือว่าเดือดอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วครับ ก็ นะ มาทดลองกินอะไรแบบนี้ให้ดูกันนะครับ ก็ มันไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็คือมันเป็นครั้งแรกสำหรับอ่าเขาเรียกว่าการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้นะครับอ่าคือปกติผมกินแต่แบบ อ่าเป็นถ้วยคัพเนาะเติมน้ำร้อนไปแล้วก็จบนะครับ อันนี้ก็คือ อืม มันมีกรรมวิธีนะ อืมน้ำมันร้อนเปล่าวะ เฮ้ยอุ่นๆเฮ้ย อืม ไหนอันนี้เป็นไง โอ้ เฮ้ยแสดงว่าถุงมันไหม้ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม ถุงมันไหม้ด้วยอ่ะเห็นนี่เห็นน้ำตาลน้ำตาลไหมเนี่ย เห็นไหม น้ำตาลน้ำตาลอ่ะเหมือนคล้ายๆเหมือนมันร้อนจนไหม้อ่ะ เอออย่าเอาไปไว้แบบ อย่าไปไว้แบบตามแบบ ไอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นแบบ พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยอืมพวกแบบเศษกระดาษอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปวางนะ อืมรดน้ำทีนี่ก็บาดบึ้ม <laughs> บาดบึ้มได้นะครับอันนี้ก็คือ เหมือนน่าจะหมดละนะครับนี่ อืมน้ำอุ่นไหมดูดิ เฮ้ยร้อนร้อนได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ อืมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.